อาจารย์ อาจารย์อาจารย์แม่เขาบอกไม่อยู่โน่น โน่น
เขาย้ายไมค์ผมทำไม
เอ้าทำไมไม่ยืนยืนอยู่ดีๆไปย้ายไมค์เขาทำไมเนี่ยไปย้ายของเขาทำไม ไม่ย้าย เอาตั้งให้ใหม่เลยตั้งใหม่เลย ทำไมไม่รู้เรื่องรู้ราวเขาอุตส่าห์มาให้เกียรติในงานเนี่ย อาจารย์บอกเลยครับตั้งไหนบอกเลยครับ เออ
ย้ายผมสิครับ
มายืนเฉยๆเลย ขอโทษครับอาจารย์เดี๋ยวผมดูให้ผมดูให้ ขอบคุณครับ อาจารย์อาจารย์หลานหลานหลานบอกว่าไม่อยู่นู่นไม่ไม่ไม่
เขาย้ายของผมทำไม
ยืนเฉยๆยืนเฉยๆไม่ต้องกระดุกดิกเดี๋ยวผมตั้งให้ครับอาจารย์เอาตรงไหนดีครับ เด็กมันไม่ค่อยรู้ครับอาจารย์ อ๋อได้ได้ได้อย่านะ
เขาจะได้ไม่ต้องย้ายครับ
โอเคใกล้ๆจะได้ไม่ฮะ
ครับครับ
เชิญครับอาจารย์ครับ เฉยๆเลย
สิบหกปี เขาย้าย
ผมย้ายเองครับอาจารย์ ผมเป็นคนย้ายเด็กไม่รู้เรื่องครับผมย้ายตายแล้วอย่าเรื่องเรื่องเยอะ ไม่ต้องหันหลังละหันหน้าจู้ไม้เลย เออหันหลังที่ไรกลับมาหาไม้ไม่เจอสักทีเอาดีๆ
อีกเที่ยวครับ
ไม่ต้องหันหลังแล้วนะ
สิบหกปี แห่งความหลัง ทั้งรักทั้งชังทั้งหวาน และขม คือ
เดี๋ยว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 กันครับอาจารย์ ขอโทษนะครับหลานงงนะฮะอาจารย์ครับคือหลานสงสัยผมก็สงสัยคนดูก็สงสัยว่าเวลาอาจารย์ยืนร้องเพลงทำไมต้องแอนหน้าแอนหลังเงี้ยฮะไม่เข้าใจครับ
อ๋อทำเสียงเอ็กโคครับ
ยังไงฮะ
เมื่อสมัยผมเป็นนักร้องดังๆเนี่ยไม่มีเสียงเอ็กโค ผมก็เลยใช้แอคโยกครับ ให้เสียงมันหายหายมามาเหมือนเอ็กโคครับ
ยังไงฮะ
สิบหกปี แห่งความหลัง
อ๋อ ไม่มีเอ็กโค
ครับ
เลยใช้เอ็กโยก
ใช่ครับ
อาจารย์ผมว่ายุคนี้สมัยนี้มันเสียบุคลิกต่อไปนี้อาจารย์ยืนร้องเฉยๆตัวตรงๆจะได้ดูดี ส่วนเอ็กโคเสียงกล้องโยกไมค์เดี๋ยวผมทำให้
น้านงทำได้เหรอครับ
ทำได้ครับ
อุ้ยขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับขอดนตรีครับ
ฟังครับสิบหกปีแห่งความหลัง สิบหกปี แห่งความหลัง ทั้งรักทั้งชังทั้งหวาน และผมเธอ สิบหกปีเหมือนสิบหกวันรักเอ๋ยช่างสันไม่ยังยืน มีหวานมีชื่นมีคืนมีคม สิบหกปี ที่เธอและฉัน ครองความรักกันสุขสันต์ คน
อ๋อ ไม้ตัวล่างไม่ได้เปิดครับ
โอ้ยตายจะหลงไม้ หาไม้เอานี่ บอกให้เอาไม้ลอย
งั้นวันนี้เราไปกันก่อนวันวันหน้าก็ได้ย้อนมาเจอกันใหม่ ขอบคุณและทั้งหญิงทั้งชายที่มากันมากมายก็ขออย่าได้ลืมกัน
เจอกันที่ไหนให้ทักทายสามนาให้คิดนะเสียว่าแกเป็นญาติฉันฉันก็เป็นญาติแกถึงจะแก่กว่ากันเพื่อความผูกพันรักกันตลอดไป
ให้โชคดีมั่งมีเงินทองมากมายก่ายกองเงินทองหลากหลายคุณพระคุ้มครองพี่น้องปลอดภัยจะค้าจะขายกำไรมากมี
มากมีละมากมี
มาก จะคิดสิ่งไหนก็ขอให้ได้สิ่งนั้นคิดไอ้นั่นก็ได้ไอ้นั่นคิดไอ้นี่ก็ได้ไอ้นี่ จะคิดสิ่งใดขอให้ได้สิ่งดีให้เป็นเศรษฐีขึ้นทุกคนทุกคน
สำหรับคืนนี้ให้สุขีสุขโขแล้วเรามาร่วมชัยโยให้กับงานกันอีกคนไม่เจ็บไม่ไข้ไม่ยากไม่จนละขอให้ทุกคนละโชคดีมีชัย
ใช่
โย
ใช่
โย
ใช่ใช่ใช่
โยโยโย
ใช่ใช่ใช่
โยโยโย สวัสดีมีโชคทุกท่านครับ
ขอบคุณครับ
เดชา เดชา แอะแอะแอะมองตลกตมอง อย่าเพิ่งไปไหนกันนะครับ เดี๋ยวจะได้ชมพี่ออสโฟเอสต่อนะครับ
ค่ะปรบมือให้ด้วยค่ะนายงนนงและน้าพวงค่ะ สุดยอดมากๆเลยนะคะลำดับต่อไปนะคะ เดี๋ยวขอเรียนเชิญนะคะทั้งสามท่านนะคะร่วมถ่ายภาพนะคะกับท่านผู้ใหญ่นะคะลำดับนี้ค่ะ
ได้ครับได้ครับ
ขอเรียนเชิญนะคะ
เชิญครับ
ท่านเสริมศักดิ์พงษ์พาณิชย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม ท่านระเบียบรัฐพงษ์พาณิชย์ พร้อมด้วยนะคะ คณะผู้บริหารค่ะ ขึ้นร่วมถ่ายภาพในลำดับนี้ขอเรียนเชิญค่ะ เป็นที่ระลึกนะคะว่าวันนี้ค่ะ ทั้งสามท่านนะคะได้มามอบความสนุกสนานนะคะให้กับเวทีของเรา แต่การแสดงของเรายังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้นะคะ วันนี้ค่ะค่ำคืนนี้ยังเหลือการแสดงอีกหนึ่งชุดสุดท้ายนะคะ เชื่อว่าหลายท่านนะคะ รอคอยอย่างแน่นอน ซึ่งเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งนะคะ เราจะพาทุกท่านไปสนุกกันต่อนะคะ ในช่วงของรำวงพื้นบ้านนะคะ จากคุณออสโฟเอสนะคะ ยังไงฝากติดตามด้วยนะคะ ก็ต้องบอกว่านะคะกิจกรรมวันนี้ค่ะ วันสุดท้ายแล้วนะคะ แล้วก็เป็นอีกหนึ่งวันค่ะที่นะคะ มีประชาชนค่ะให้ความสนใจมาร่วมกิจกรรมกันอย่างล้นหลามเลยนะคะ ก็อย่าลืม